ผู้ป่วยสโตรกที่แขนเกร็งเหยียดศอกลำบาก เหยียดแขนได้ไม่สุด อยากดีขึ้นต้องทำตามนี้ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดบันทึกให้ด้วยนะคะ แชร์ไปให้กับผู้ป่วยสโตรกหรือใครที่มีอาการแขนเกร็งอยู่ เพราะว่าวันนี้เรามีท่าบริหารดีๆมาฝากกันค่ะ ท่านี้นะคะจะเหมาะสำหรับคนไข้ที่มีอาการแขนเกร็งเหยียดแขนได้ไม่สุดนะคะ โดยเริ่มจากการที่เรานั่งบนเตียงนะคะนั้นนะคะให้เราค่อยๆ ออกแรงกางมือออกในลักษณะแบบนี้ก่อนค่ะ แล้วก็เหยียดแขนไปทางด้านหน้านะคะ พอศอกสามารถเหยียดตรงได้แล้วนะคะ ให้เราเอาศอกของเราค่ะ วางไว้ที่พื้นในลักษณะแบบนี้ค่ะ ระหว่างที่ทำนะคะ ให้เราค้างไว้ในท่านี้นะคะ โดยที่ให้น้ำหนักตัวของเรานะคะ เป็นแรงที่จะช่วยทำให้ศอกของเราตรงมากขึ้นค่ะ พยายามโน้มตัวไปกดศอกแบบนี้นะคะ เหยียดตรงไปเรื่อยๆ ค้างไว้สักประมาณ 15 วินาทีค่ะ นับไปพร้อมๆกันนะคะ นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 แล้วก็กลับไปที่เดิม ทำซ้ำไปเรื่อยๆเลยนะคะ สักประมาณ 3-5 ครั้งต่อวันนะคะ ก็จะช่วยทำให้อาการเกร็งของเราค่อยๆ ดีขึ้นค่ะ ลองทำกันดูนะคะสำหรับใครที่สนใจอยากทำกายภาพบำบัดกับเรานะคะ ตอนนี้เรามีให้บริการทำกายภาพบำบัดถึงที่บ้านแล้วค่ะ ในเขตกรุงเทพและปริมณฑล ถ้าสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่กายสิริคลินิกกายภาพบำบัดเลยนะคะ
กายที่ดีต้องกายสิรินะคะ